สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 จ้าต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดีมากๆเลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย ช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะคะ ก็มีทั้งในเพจ Facebook หรือว่าจะเป็น LINE แอดก็ได้นะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะ หรือหากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเติมเงินนี้ก็สามารถสอบถามเขาได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยก็ราคาเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็รบกวนตรวจสอบก่อนการเติมเงินทุกรอบนะคะ หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คราคา 1,000 ขึ้นไปนะ
สำหรับวันนี้นะคะก็มีชุดใหม่มานะคะ เป็นชุดนี้นั่นเอง ชื่อชุดเงาสนธยานะคะ เป็นชุดฮาโลวีนนะคะ ประจำปีนี้ก็จะเป็นแนวแวมไพร์นะคะ จะเป็นแบบดูราชนิกุลมากนะคะ ส่วนตัวแม่บ้านชอบมากๆนะคะ แล้วก็ขออนุญาตให้ดูแบบปิดผ้าคลุมนิดนึงนะคะ ของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้เซ็กซี่มากเลยนะคะ โชว์ตรงเนินอกนิดนึงส่วนของผู้ชายเดี๋ยวแม่บ้านแปะรูปให้ละกันนะคะ เป็นของผู้ชายแล้วก็น้องชายเนาะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะคะ ของผู้ชายนะคะ แบบนี้แบบเปิดผ้าคลุมแล้วก็ปิดผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ของน้องชายแบบเปิดผ้าคลุมแล้วก็ปิดผ้าคลุมจะเป็นแบบนี้นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ราคา 500 บาทนะคะ ทุกคนขายถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน แล้วก็มีแบบมัดแพ็คมาให้เลยนะคะ3กล่องจุกๆราคา 1,350 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบแพ็กเกจชุดเงาสนธยาบวกคฤหาสน์นะคะ จะเป็นราคา 630 บาท ก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเอาของแต่งบ้านอันไหนอะค่ะ ไป1อันเนาะ มันก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูสักนิดนึง มีหลายอันเลยไว้แต่งบ้านนะคะ ช่วงฮาโลวีนนั่นเองแล้วก็มีกล่องฟักทองน่าสงสัยนะคะ ราคา 55 บาท ได้ต่ำสุดเป็นหินครอน 200 อันนะคะ ดีสุดจะเป็นหินครอน 3,000 อัน แล้วก็กล่องอาวุธชุดพรีเมียม 20 กล่องจุกๆนะคะ แล้วก็มีกล่องฟักทองสีทองอีกกล่องชุดเงาโอ้ส่วนตัวถ้าใครอยากจะสุ่มแนะนำอันนี้อยู่นะคะ ถ้าใครจะการเอาหินครอนไปตีบวกด้วย เพราะว่าคือ 55 บาทเนี่ยที่เขาลดอ่ะ ซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งเนาะ มันคือโอเคค่ะ คุ้มเลย เพราะว่ามีโอกาสได้ fail stack 100 110 100ถึง150 เลยนะคะ แล้วก็ มีกล่องชุดข้างในด้วยนะคะเป็นชุด เงาสนธยากับกล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะดีสุดก็นั่นแหละ20กล่องจุกๆไปเลยนะคะเฉพาะกล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ แต่ราคาเต็มอยู่ที่110บาทนะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้10ครั้งต่อสัปดาห์ในราคา990นะคะก็คือซื้อ เหมือนซื้อ10ซื้อ9แถม1ป่ะหรือเปล่าเอ๊ะ เหมือนลดไปใช่เหมือนซื้อ9แถม1ประมาณนี้นะคะ สำหรับสายจุ่มสายสุ่มแพ็กเกจนี้โอเคอยู่นะคะเพราะถ้าใครต้องการหินคอนไปเอาเวกมาหรือเอาไปตีบวกก็ตามอันนี้คือน่าสนใจมากเพราะว่าถือว่าดีนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกต่ำสุดเป็นหินคอน200ก้อนที่แม่บ้านถือว่าโอเคเลยนะคะ ต่อไปแพ็กเกจความจำของช่าง100อันนะคะในราคา696บาท แล้วก็250อันราคา 1,253 บาทค่ะ ต่อไปแพ็กเกจ monster สัตว์เลี้ยงนะคะราคา378บาทเลือกได้2ตัวเนอะก็จะมีออกแดงโกเลมต้นไม้วิญญาณคีเมราเซนทอร์แล้วก็หมีน้ำตาลคามาซิเวียนะคะ ก้อนนี้เป็นของคฤหาสน์แต่งบ้านนะคะราคา900บาทนะคะได้ไปหมดนี่เลยนะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ได้แค่อันเดียวใช่ ราคา100บาทนะคะทุกคน อ๋อขอโทษไอ้900อ่ะคือได้หมดเลยใช่ใช่ถูกแล้ว900คือได้หมดเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากได้ทั้งหมดอยากได้แยกก็สอยไปอันละ100บาทนะคะ ก็ใบเปลี่ยนรูปลักษณะนางฟ้าขายลานค่ะนางฟ้าจะเป็นแบบนี้เลยราคา360บาทนะคะอันนี้ถ้าเกิดใครชอบจริงๆแนะนำว่าห้ามพลาดนะคะเพราะว่ามันจะชอบวนกลับมาช่วงฮาโลวีนเท่านั้นช่วงเทศกาลอื่นไม่สามารถการันตีได้ว่าจะมานะคะแต่ว่าถ้าเป็นของฮาโลวีนเนี่ยมาแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเทศกาลอื่นมันไม่วนมามันก็จะกลายเป็นปีละครั้งนะคะเพราะฉะนั้นไม่ค่อยอยากให้ไปหวังแบบถ้าใครมีงบแล้วชอบจริงๆอันนี้คือแนะนำให้จัดสำหรับนางฟ้านะคะเพราะว่า มันนานๆมันจะมาทีนึงเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นกล่องเก่าๆนะคะชุดบัดดี้ชุดฟักทองชุดมานิชุดเวซิน่าชุดราชินีความมืดนู่นนี่นั่นลดราคาเหลือ400บาทนะคะขายถึงวันที่7พฤศจิกายนนะคะใครก็สนใจก็ลองดูกันได้นะคะ ส่วน1แถม1ยังไม่มานะคะก็ซิบอกไว้ก่อน <laughs> แล้วก็อย่าลืมมาดูช่องเบสกันด้วยนะคะว่ามันมีอะไรให้เรากันบ้างนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ร้านค้าโพก็จะจบอย่างรวดเร็วนิดนึง <laughs> เสียดายนิดนึงนะคะตรงที่ชุดใหม่ไม่มีท่าทางแบบไม่มีท่าทางใหม่อะไรของมันนะคะเพราะก็เป็นชุดแบบท่าทางเดิมๆนะคะอันนี้ก็น่าเสียดายนิดหน่อยแต่อย่างอื่นแม่บ้านไม่ติดนะคะแม่บ้านนั่นแหละสอยเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวก็น่าจะได้สอยให้ตัวโดซาอีก <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย